Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม The Battle Cats ครับ วันนี้เราจะมาลุยด่านป้อมปราการเอเลี่ยนนะ มาเรื่อยๆครับ เมื่อวานท่าเทพใช่ไหม เดี๋ยวมันต้องมีลอยมาแน่ๆ เดี๋ยวมันต้องมาอีกเรื่อยๆครับ จนกว่าจะถึงท่าซากอะ ซึ่งถ้าถึงท่าซากเนี่ยผมอาจจะเล่น ไม่จบด่านก็ได้นะ เหมือนครั้งที่แล้วอะ ลุยกันต่อที่ชั้นที่2ครับ มีทั้งหมด10ด่านนะ เซตแมวที่ผมเอามาใช้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเซตแมวที่ผมใช้ประจำในเวลาสู้กับด่านเอเลี่ยนนะ ตัวหลักๆที่ผมหยิบมาใช้เนี่ย ก็จะมีแมวดาวเทียมนะครับ แมวตกปลานะครับ แมวลอยแพนะ แล้วก็จะมี วอลิ กับ กาโวนะครับ 4ตัวหลักของผมนอกนั้นก็เป็นตัวเดิมๆที่เคยใช้กันมา อาจจะมีปรับเปลี่ยนไปบ้างตามสถานการณ์นะครับ แต่ผมคิดว่าเซตนี้น่าจะพอสู้ได้ ต้องไปดูด่านหลังๆนะ ว่ามีตัวอะไรแปลกๆหรือแบบตัวที่ เราอาจจะต้องหยิบยืม ตัวอื่นมาใช้หรือเปล่านะครับ ซึ่งในทีมอ่ะ จริงๆแล้วอีกตัวนึงที่น่าสนใจที่ผมมีก็คือ เจ อโฟไดฟ์นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าด่าน9ไม่ไหวผมจะลองหยิบอโฟไดมาใช้ดู โดยที่เอาอโฟไดมา แทนอิดแล้วกันนะครับ เพราะว่าอิดก็ไม่ได้ใช้ในด่านนี้เท่าไหร่ ด่าน เอเลี่ยนนะครับ ป้อมปราการเอเลี่ยนเนี่ยมันน่าจะรวม เอเลี่ยนสตาร์ไปด้วยนะ คือตัวที่ทำให้เราวาร์ปอะ แต่เราน่าจะเจอด่านหลังๆครับ แรกๆแบบนี้ก็น่าจะเป็นเอเลี่ยนธรรมดาไปนะ ชั้น6แล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเอง แคนตบ ปาบนี่เรียบร้อย หัว ยังไง ยังไงนี่ โอเค เจอหน้าลอยไปครับ แต่ว่าทำอะไรเราไม่ได้ โดยต่อที่ชั้นที่7ครับ เจอจระเข้ ฝูงจระเข้3ตัว ปัญหาคือพอเราแตะป้อมปุ๊บอะจะมีตัวอะไรโผล่มานั่นไง อ๋อมีหมีกับหมูนะครับหมูหมี หมูหมีจระเข้โอเค ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ต่อกันด่าน8เอาละผมว่ามันน่าจะเริ่มยากที่ด่านนี้แหละ ถ้าเป็นด่านอื่นมันจะมีตัวอะไรโผล่มาบ้างนะ คิงคองใช่ไหม อันนี้คิงคองเอเลี่ยน มันจะเป็นอ๋อนี่ด่านนี้มีหมูครับ นี่หมูเจอโวลิ stun ไปหน่อย สองทีเป็นไง กลับเข้ากลมไปเลย ไปต่อที่ชั้น9ครับอีกชั้นเดียวก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นกับ ด่านนี้แล้วนะ ดูสิว่า โผล่มาเจอหมีครับ เจอแคนแคนตบไปหน่อย แต่มันตบเร็วกว่าแคนแคนนะแคนแคนยังไม่ทันจะตบมันก็ไปแล้วอะ โอ้โหคิงคองคิงคองเขาเรียกว่าอะไรเจ้าบ่าว อูรังอูตังเจ้าบ่าว มีแรดแล้วก็มีสล็อตด้วยครับ ได้ไหมเนี่ย ถ้าเราเอากาโวมาก็น่าจะถึกกว่านี้น่าจะแบบช่วยได้ดีกว่านี้นะเพราะว่ากาโวตี wave ด้วยนะ มาถึงทันไหม ผมว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนอิดแบบไปเป็นโฟไดฟ์ดีกว่า น่าจะพอช่วยได้ กาโวลุย คือกาโวมันอึดกับซอมบี้ด้วยไงเอ้ยอึดกับเอเลี่ยนด้วยไง แล้วเวลาโจมตีมันโจมตีเป็น wave มันก็โจมตีเป็นพื้นที่ระยะไกลอะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน เอาอีต่อเอาโฟไดเข้าแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่ง โฟได นี่โอเค ราคาอยู่ประมาณนี้ ไปครับชั้นบนสุดเหลือชั้นสุดท้ายของด่าน ป้อมปราการเอเลี่ยนนั่นเอง แค่ตบพัวนี่ ไม่ตายด้วยเห็นไหม เป็น alien star ด้วยนะครับเห็นไหมบนหัวมันมีดาว ต้องระวังเรื่อง wave นิดนึง แต่ ปลา แล้วมันก็ปล่อยมาเป็นโอ้โหดูดิ ปล่อยมาเป็น 6-7 ตัว มีเพนกวินสตาร์นะครับแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะกัปตัน ช่างมันไม่เป็นไร ธาตุเอเลี่ยน เจออาโฟไดยิงด้านหลังครับอาโฟไดโจมตีระยะไกลนะไม่ได้เข้าไปใกล้มาก เราให้กาโวเป็นตัว เป็นโล่ให้แล้วกันแล้วก็เอาอาโฟไดยิงอยู่ข้างหลังครับ แบบนี้ก็โอเคก็ชนะได้อยู่นะ เห็นไหม จัดการได้อยู่เอาแคทลี่ไปสาบด้วยครับ บันเอเลี่ยน2ตัวคิดดูแล้วกันมา เหลือตัวเดียวแล้ว เรียบร้อยครับชัยชนะ จบด่านพรุ่งนี้จะเป็นด่านอะไรอากุหรือเปล่าเดี๋ยวลอย
บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัวบอกตัวเองให้ชัวร์เสียงในหัวต้องห้ามไว้ เวลาเจอเรื่องไม่ดีต้องห้ามตัวเองให้ได้บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัวนะตัวเอง